ไม่รู้ว่าจะใส่
จริงเหรอ นี่ไง ได้อะไรมาบ้างคะวันนี้ หมดแล้วน้องไบร์ทเอาไป จริงเหรอ โอ้ ไปแล้ว ส่วนมาก น้องมินเนี่ยน ไปแล้วเอาไปละ เป็น มาตรการป้องกันโควิด นะคะ โอ้เล่นต่อสู้ ต้องลงชื่อก่อนนะคะ มาตรการป้องกันโควิด <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบริจาค
วันนี้เรามาบริจาคที่วัดม่วงนะคะ
บ้านพักคนชรา ไม่ได้เจอไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป เข้าร้าน
เฝ้าร้าน
ปุ๋ย นะคะค่ะขอให้สอบติด ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะค่ะ
โอ้เก่ง
เอาสักชื่อหนึ่งค่ะ ขอสักชื่อหนึ่งคุณนำเงินคุณอะไรคะ
มา คุณน้อยคุณน้อยมาค่ะ คุณน้อยทนายน้อยค่ะ
น้อย
มาค่ะทนายน้อยค่ะ
อ๋อ
ทนายน้อยอยากมา
น้องมินี่มาตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
อีกด้านนึงเราใส่แว่นอีก
อ่ะไป
ค่ะ
ด้านนึงทนายน้อยค่ะ
อ่ะอีกด้านหนึ่ง
วันนี้นะคะ
อ่ะ
คุณน้อยพร้อมเพื่อนๆและคณะทุกๆท่านค่ะคุณยายทุกคนในบ้านหลังนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะที่วันนี้ท่านได้กรุณาแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนเติมเต็มกำลังใจและความสุขให้คุณยายบ้านนี้โดยการนำเครื่องอุปโภคบริโภคหลายๆอย่างมามอบให้คุณยายของใช้ที่จำเป็นหลายๆอย่างนะคะและที่ถูกใจคุณยายและชื่นใจคุณยายที่สุดก็คือแก้วสารพัดนึกอีกคนละ100
สองคน
บาทค่ะ คุณยายทุกคนขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะที่นำสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณยายในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่คุณยายทุกคนในบ้านหลังนี้ก็ไม่มีสิ่งใดที่ตอบแทนความมีน้ำใจและเมตตาจิตของทุกๆท่านได้นะคะคุณยายทุกคนในบ้านหลังนี้ก็จะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอานุภาพขององค์พระสยามเทวาธิราชดวงทิพย์วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านย่าโม จงโปรดอภิบาลและประทานพร ให้คณะผู้มีเมตตาจิตทุกๆท่าน พร้อมครอบครัว มีสุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง 4 ประการ คืออายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณและธนสารสมบัติตลอดไปค่ะทำกิจการใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
สาธุ สาธ
เดินทางก็ขอให้ปลอุดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ
สาธ
ขอให้ทุกท่านประสบคุวามสำเร็จในชีวิตยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
สาธ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอใหุ้สมปรารถนาทุกท่านทุกประการค่ะ
สาธ
สำหรับเด็กๆก็ขอให้สอบผ่านได้เกรด
ุ
A เข้าโรงเรียนได้นะคะสำหรับน้องๆหลานๆก็ขอให้เป็นเด็กแข็งแรงโตวันโตคืนเป็นเด็กดีของครอบครัวนะคะ คุณยายทุกคนขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ขอบคุณคะ
โชคดีและมีความสุ่ขทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาหาคุณยายนะคะ ขอให้ร้านขนมขายดีขายดีได้ลูกค้าเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ